สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1217 ในวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะ Binance ก็มีการเผา Luna C ประจำเดือนนะเผาน้อยนะฮะแต่ก็เผานะเผาไปทั้งหมด 300นะฮะ63 ล้านลูน่านะก็ถือว่าน้อยนะฮะเมื่อเปรียบเทียบจากการโอน Luna C ไปเมื่อไวๆนี้นะฮะมีการเผาเพราะเนื่องจากการโอน Luna C นะฮะไป 2,000 ล้าน Luna C ก็ถือว่าการเผาของ Binance ก็น้อยนะฮะนี่ก็น้อยแต่ก็เผานะเผาน้อยแต่ก็เผานะ อีกประเด็นหนึ่งฮะหลายคนก็กังวลเรื่องนะเหตุการณ์ที่รัฐบาลของอเมริกาจะ shutdown นะแต่ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าการ shutdown นะฮะของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยเคยเกิดขึ้นนะแล้วยาวนานที่สุดเนี่ยนะฮะ35 วันหรือเดือนกว่าๆนะอันสืบเนื่องมาจากนะหลายคนกังวลนะฮะสืบเนื่องมาจากทรัมป์เนี่ยถือเสียงข้างน้อยฮะในสภาล่างฮะแล้วทำให้นะผ่านกฎหมายนี้ยากนะไอ้กฎหมายขยายเพดานหนี้เนี่ยฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้คนเนี่ยนะฮะมีโอกาสตกงาน คือข้าราชการตกงานนะพูดง่ายๆนะฮะอยู่ 800,000 ตำแหน่งนะ 800,000 คนนะแต่ถ้าเกิดการ shutdown ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยจะมีคนว่างงานหมายความว่าคนตกงานเนี่ยนะฮะ 750,000 คนนะก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างนะทำก็ขู่เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดใคร นะไม่มาทำงานก็คือไม่ต้องมาเลยนะอันนี้ก็เป็นเกมการบังคับนะฮะว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้เงินเดือนแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้งานทำคุณก็ทำงานต่อ เสร็จแล้วคนก็สงสัยฮะว่าการ shutdown แล้วมีคนตกงานขนาดนี้เนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ นะฮะผมก็เลยนะไปเอาสถิตินะฮะสถิติการ shutdown ที่นานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์จุดหนึ่งนะ ที่ยาวนานถึง35วันเนี่ยหลังจากนั้นปรากฏว่าเฟดลดดอกเบี้ย3ครั้งติดๆฮะ เพราะเนื่องจากมันมีคนตกงานเยอะนะถ้าเกิดข้าราชการตกงานเยอะหมายความว่าข้าราชการไม่มีเงินเดือนไปจ่ายหนี้ธนาคารนะไม่ไปจ่ายหนี้ธนาคารเกิดอะไรขึ้นธนาคารเจ๊งฉะนั้นเนี่ยธนาคารค่อนข้างที่จะแคร์นะฮะคนว่างงานนะอันนี้ก็เลยทำให้โอกาสนะฮะที่นักลงทุนเนี่ย ทายผลว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 97% แล้วนะฮะอันเนื่องมาจากสถิตินะอีกประเด็นหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะเพราะว่า SEC อนุมัติให้บริษัทต่างๆสามารถซื้อขายหุ้นบนบล็อกเชนได้ นะฮะหลายคนก็อยากรอนะว่าจะได้ซื้อหุ้นซื้อทองคำซื้อแลกเงินซื้ออะไรต่อมีอะไร24ชั่วโมงในตลาดบล็อกเชนนะฮะโดยใช้บล็อกเชนนะไม่ต้องรอเปิดทำการปิดทำการนะซื้อขายได้24ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ7วันเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะซึ่งตัว BlackRock อยากได้มากนะตอนนี้ SEC อนุมัติแล้ววันนี้นะคุณอีลิกของบูมเบิร์กก็เลยบอกว่าเดือนตุลาเป็นฤดูกาลของ Altcoin ETF นะเป็นฤดูกาลอนุมัตินะเพราะว่า ถ้าเกิดออกจากปากคนอื่นนี่ยังพอไม่น่าฟังนะแต่ถ้าออกจากปากนะฮะคุณอีลิกก็ดีคุณเจมก็ดีของบูมเบิร์กก็ดีเนี่ยค่อนข้างน่าฟังเพราะนักวิเคราะห์นี้มีความแม่นยำถึง 100% ครั้งก่อนนี่ตรงเป๊ะฮะนะฉะนั้นแล้วนี่ก็ถือว่าน่ารับฟัง ก็ทำให้ราคาของ Bitcoin ในวันนี้พุ่งขึ้นนะ 116,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin นะอันเนื่องมาจากนะเหตุการณ์ shutdown ก็ต้องบอกเลยฮะสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาทำงานปกติมันเป็นเรื่องการยื้อกันทางการเมืองนะเดโมแครตก็อยากจะได้แบบนี้รีพับลิกันก็อยากจะตัดตรงนี้นะแล้วเสียงในวุฒิสภาเนี่ยนะมันต้องใช้60นะฮะ60 40 เสร็จแล้วนะฮะรีพับลิกันเนี่ยเขามีเสียงไม่ถึง60เขาก็ต้องไปยืมเสียงจากเดโมแครตนะรู้สึกว่าไปยืมมาได้5คนก็ไม่พอนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขากำลังเจรจากันอยู่นะฮะก็ให้ต่อสู้กันไปฮะถ้าเกิดมันมีการเลิกจ้างข้าราชการจริงๆเนี่ยทรัมป์ก็สะใจนะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยอยากจะปลดคนอยู่แล้วใช่ไหมหาเรื่องปลดนะอันนี้ก็เหมือนใช้วิกฤตเป็นโอกาสอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้อันนี้ก็เป็นภาพรวมของข่าวในวันนี้นะอย่างที่ผมบอกฮะว่าวันนี้ตัว Binance เองก็มีการเผาอันนี้คือปริมาณการเผาตรงต่อเวลาเผานะเผาน้อยแต่เผานะ ครั้งก่อนนะฮะเผา482ล้านครั้งนี้เผาไป363ล้านฮะแต่คุณดูนะฮะวันที่มีการโอน Luna Sea เนี่ยนะฮะตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยโอนไปเนี่ยเกือบ 2,000 ล้าน อันนี้เฉพาะโอนนะ สืบเนื่องจากความแตกตื่นนะฮะ OKX Delete นะนี่ก็เป็นแผนการให้มีการเผาค่อนข้างเยอะนะเอาง่ายๆนะฮะBinance เผาเนี่ยคงที่ประมาณนี้ประมาณ4เดือนเนี่ยนะฮะคือการโอนครั้งหนึ่งไอ้ธุรกรรมที่มีการโอนออกนะก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะฮะก็ delete OKX นะฮะผมเคยแจ้งไว้ตั้งนานแล้วนะถ้าเกิดใครฟังคลิปทุกวันว่า OKX เขาจะ delete นะบางคนเนี่ยเขาก็ฟังแล้วเขาก็ได้ขาย เป็น stable coin แล้วก็โอนกลับมาในเมืองไทยแล้วซื้อกลับเป็น Luna C ครั้งนึงก็จะเสียค่าธรรมเนียมน้อยนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะคุณมี Luna C เนี่ยคุณก็โอนเข้ามาในกระดานไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระดานที่ได้คือทุกกระดานในไทยมันได้รับใบอนุญาตหมดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณขายนะคุณได้กำไรคุณก็ได้รับยกเว้นภาษีบุคคลธรรมดาด้วยนะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็โอนเข้ามาซะนะ ส่วนการหาเหรียญใน OKX ไม่เจอเนี่ยคือด้วยความว่าผมไม่ได้ใช้ OKX มาพักใหญ่ นะตั้งแต่กรต.เขาปราบปรามเนี่ยผมก็ขายแล้วก็มาไว้ในกระดานของไทยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้เข้าแพลตฟอร์มนี้มานานแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถอัปเดตได้ด้วยเพราะว่าเขาปิดล็อกการอัปเดตนะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเข้าไปดูเพราะผมเข้าไม่ได้นะเพราะไม่มีทรัพย์สินอะไรอยู่ฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปหาวิธีการที่จะโอนออกดูนะฮะเพราะว่าหลายคนก็โอนออกก่อนวันที่29กันยาเนาะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว ลูน่านะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะถึงจะลงฉันก็ซื้อนะตอนนี้ BlackRock นะฮะมีบิตคอยไปแล้วนะ7นะฮะอันนี้รู้สึกว่าตัวเลขผิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เขาก็บอกว่ามีการซื้อเพิ่มตอนนี้ ตัว BlackRock นะถือไปแล้ว 770,000 บิตคอยน์ตอนนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะมีมากเนี่ยใกล้ๆกับซาโตชินากาโมโตะซึ่งเป็นการโฮเอาไว้นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำซื้อซากนะคุณดูนับตั้งแต่วันอนุมัติจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็น curve อ่ะซื้อเป็น curve อ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยตราบใดที่มันยังไม่หักหัวลงปืดนะฮะทิ้งดิ่งอย่างเงี้ยยังไม่เข้าตลาดหมีหรอกนะฮะเพราะวาฬเขายังมีความมั่นใจอยู่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนะฮะการ shutdown ตอนนี้เนี่ยนะฮะทรัมป์ก็โทษเดโมแครตเลยนะฮะบอกว่าเดโมแครต shutdown นะก็เป็นเรื่องปกติทางการเมืองฮะเพราะตอนนี้มันทะเลาะกันในเรื่องการเมืองมันไม่มีปัจจัยเลยฮะมันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆนะก็มันอยู่ที่การเจรจานะฮะคือเดโมแครตก็อยากจะได้งบประมาณเนี่ยนะฮะในส่วนที่ตัวเองมีนโยบายที่จะไปคุย ในรัฐของตัวเองนะฮะ บางคือรีพับลิกันก็อยากได้ตรงนี้เดโมแครตก็อยากได้ตรงนี้แต่ด้วยความว่าเสียงเนี่ยมันไม่มี60คือถ้าเสียงเนี่ยมันมี60เสียงเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วอันนี้เขากำลังเจรจาเพื่อจะยืมเสียงเดโมแครตมาโหวตให้นะฮะ ซึ่งการ shutdown ตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะคือผลกระทบตรงๆเลยก็คือ1นะฮะข้าราชการตกงานฮะ 750,000 อัตราข้าราชการกลางถูกพักงานชั่วคราวฮะซึ่งมีมูลค่าเนี่ยค่าจ้างอันนี้เป็นค่าจ้างนะซึ่งทรัมป์ก็ขู่เลยฮะบอกว่าถ้าไม่มาทำงานก็ไม่ต้องมาอีกเลยหมายความว่าก็เป็นการไล่ออกจากข้าราชการทางอ้อมฮะคือถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมาอีกเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์ก็หาใช้วิกฤตนี้ในการปลดข้าราชการออกนะลดนะฮะขนาดของ เจ้าหน้าที่รัฐลงนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับกรณีของ เขาเรียกว่า government shutdown ต้องบอกเลยฮะมัน shutdown ทุกรอบแหละ คุณไปดูสถิติเนี่ยประธานาธิบดีคนไหนมันก็ shutdown หมดแหละนะฮะยกเว้นประธานาธิบดีเขาจะยอมไม่ยอม แต่มันมีอยู่ครั้งที่มันเกิดการ shutdown แล้วเนี่ยมันยาวนานมากเนี่ยมันมีสาเหตุที่เป็นสถิติ นะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยทรัมป์จะเอาอีกแล้วหรือเปล่า35วันต้องบอกงี้ฮะ ครั้งก่อน35วันเนี่ยเพราะว่าตัวเองมีเสียงข้างน้อย ครั้งก่อนเนี่ยเสียงข้างน้อยนะเสร็จแล้วตอนนี้มันมีเสียงข้างมากคือถึงข้างมากแต่มันต้องเอา60ไงมันก็เลยมีปัญหาอยู่นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งนะพอมันมีนะฮะการ shutdown อย่างนี้เนี่ยแล้วก็อาจจะถึงขนาดว่ามีข้าราชการถูกไล่ออกเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดการว่างงาน ฉะนั้นเนี่ยนะฮะภาคเอกชนเนี่ยว่างงานเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณนึกง่ายๆเลยนะฮะเจ้าหนี้ชั้นดีลูกหนี้ชั้นดีที่สุดของธนาคารก็คือข้าราชการใช่ไหมเพราะพวกนี้ได้เงินเป็นเดือนได้เงินตรงวันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดีนะฮะพอเป็นลูกหนี้ชั้นดีเนี่ยถ้าเกิดข้าราชการตกงานเยอะๆนี่ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวข้าราชการไม่มีเงินเดือนนะฮะไม่มีเงินเอามาจ่ายหนี้พอไม่มีจ่ายหนี้ธนาคารจะเอารายได้มาจากไหนนะฉะนั้นแล้วนี่ก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดดอกเบี้ยนะฮะโอกาสลดดอกเบี้ยก็เลยเพิ่มฮะตอนนี้โอกาสลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็น 97% แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลนะเรามาดูสถิติกันนิดนึงฮะ ผมก็ถามข้อมูลนะว่าการ รัฐบาลกลางอเมริกาเนี่ยเขาปิดทำการหรือ shutdown ยาวนานที่สุดในรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยนะฮะเนื่องจากทรัมป์มีเสียงข้างนอกในเสียงข้างน้อยในสภาหรือไม่นะ AI ก็บอกว่าใช่นะรัฐบาลเคย shutdown เนี่ยนะฮะแล้วยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยคือ35วัน ผลกระทบเนี่ยนะฮะคือทำให้พนักงานของรัฐหรือข้าราชการเนี่ยมากกว่า 800,000 คนเนี่ยถูกพักงานหรือทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือน คือคนที่ไม่มาก็คือไม่พักงานไปเลยนะไอคนที่มาก็คือทำงานแล้วไม่ได้เงินเดือนนะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจนะ เน้นเลยนะฮะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจนะ 11,000 ล้านหรือ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้เป็นการประเมิน เสร็จแล้วสาเหตุสำคัญที่สุดเลยก็คือนะฮะตัวทรัมป์เองมีเสียงข้างน้อยฮะ เพราะอะไรนะตัวเองแพ้เลือกตั้งกลางเทอม นะคือตัวทรัมป์เองเนี่ยมีเสียงข้างน้อยนะฮะ ตอนเลือกตั้งกลางเทอมนะริพับลิกันเนี่ยยังคุมเสียงวุฒิสภาในเสียงข้างมากอยู่นะแต่เสียงสภาล่างเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยนะเสร็จแล้วทำให้ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นเสียงข้างน้อยในสภาแล้วก็ผ่านงบประมาณตัวเองยากนะพอหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกฮะก็ ด้วยเหตุผลตรงนี้แหละมันทำให้เกิดการลดดอกเบี้ย ผมก็เช็คนะรู้สึกว่าจะเป็นอีกอันหนึ่งผมก็เช็คต่อไปว่าแล้วมันมีการลดดอกเบี้ยหลังจากนั้นก็มีการลดดอกเบี้ย3ครั้ง อันเนื่องมาจากผลตรงนี้แหละนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลนะหรือจริงๆแล้วทำต้องการทำแบบเดิมอีกครั้งเลียนแบบนะเพราะครั้งก่อนเนี่ยทำให้เฟดลดดอกเบี้ย3ครั้งติดๆเลยนะ ด้วยเหตุผลเนี่ยคือ1นะฮะ คนว่างงานตกงานเพราะว่ารอบก่อนนี้อีลอนก็ปลดไปเยอะใช่ไหมรอบนี้นี่มีข้าราชการตกงานอีกสัก 7-8 แสนนี่ก็น่า จะดีเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์ก็เลยอาจจะเอาต่อก็ได้นะ คืออย่างนี้ฮะทรัมป์เนี่ยเขาไม่ตัดตามที่เดโมแครตต้องการ ก็คือเดโมแครตนะฮะก็อยากจะได้แบบนี้ทรัมป์ก็ไม่เอานะฮะยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดยังยื้อกันอยู่อย่างนี้เนี่ยนะมันจะมีคนว่างงานอย่างนี้แหละแล้วก็จะกระทบหนักนะฮะคือกระทบหนักแต่กลายเป็นมุมบวกมามุมบวกไงฮะโอกาสลดดอกเบี้ยมันสูงไงมันก็เลยทำให้บิตคอยน์พุ่งขึ้นวันนี้นะฮะ 116,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์ตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะพุ่งขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน อีกประเด็นหนึ่งฮะกลต.อเมริกาพิจารณาอนุญาตให้ซื้อหุ้นบนบล็อกเชนได้ฮะแล้วมีแผนจะเปิดตัวอย่างเร็วๆนี้ ต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยนะเขาซื้อหุ้นในบนบล็อกเชนเนี่ยประเทศอื่นต้องเอาตามฮะ คือต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าเกิดนะฮะประเทศอื่นเนี่ยไม่ซื้อขาย24ชั่วโมงนี่ก็คือล้าหลังมากเลย แล้วคุณจะซื้อขาย24ชั่วโมงไงคุณก็ต้องมาซื้อขายบนบล็อกเชนใช่ไหมนี่กำลังจะบังคับให้ชาติอื่นเนี่ยนะฮะซื้อขายหุ้น นะฮะบนบล็อกเชนเหมือนกันนี่มันก็จะเหมือนคล้ายๆอย่างที่ผมบอกฮะคนที่เข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะมันมี ตามสถิติ กระทิงนู้นเนี่ยนะฮะน้อยกว่า 4% ของคนทั้งโลกนะน้อยกว่า 4% นะ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมีการวิเคราะห์เนี่ยมีอยู่แค่ไม่ถึง 7% ของคนทั้งโลก ถ้าเกิดนะฮะ SEC อนุมัตินะให้ซื้อขายหุ้นนะบนบล็อกเชนได้ มันจะบังคับให้คนเข้าบล็อกเชนเนี่ยนะฮะเพื่อเมื่อซื้อขาย 24 ชั่วโมง คุณจะไปซื้อขายนะฮะเพียงแค่นะ 10 โมงเช้าแล้วปิด 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยเหรอแล้วหยุดเที่ยงด้วยเอานะกับคุณมาซื้อขายยังไงฮะมาซื้อขายบนบล็อกเชน 24 ชั่วโมงไม่มีวันปิดทำการนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ขาย7 วันเลยฮะ24 24 คูณ 7ฮะนะซื้อขายมันไปเลย365 วันไม่มีวันหยุดนะอันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าทุกๆประเทศก็ต้องเอาตาม ถ้าเกิดประเทศมหาอำนาจเขาซื้อขายกันขนาดนี้แล้วคุณไม่เอาตามก็ตกนะเขาเรียกว่าตกขบวนนะ อีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องอุปทานนะตอนนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกฮะว่าตอนนี้ BlackRock เนี่ยกลายเป็นผู้ถือบิตคอยน์เนี่ยอันดับที่ 2 ของโลก แต่ถ้าเกิดไม่นับซาโตชินากาโมโตะนะตัดออกไปนะก็จะกลายเป็นอันดับ 1 ของโลกนะเพราะว่าตอนนี้แกมีทั้งหมดนะฮะ770,000นะบิตคอยน์ไปแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าอุปทานทั้งหมดเนี่ยไปโฮอยู่กับ BlackRock นะฮะคนที่จะทุบตลาดเนี่ยก็คือคนนี้แหละนะคนนี้แหละนะอันเนี้ย ถ้าจะอันตรายก็อยู่แค่คนนี้คนเดียวนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องหลังจากนี้เพราะตอนนี้ BlackRock เนี่ยนะฮะเขาถือบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะ อีกประเด็นหนึ่งฮะพอดีมีลูกศิษย์นะเขาก็พูดถึงเรื่องนายบาดอนบิ๊กพยากรณ์แต่ก็มีลูกศิษย์บางท่านเนี่ยก็บอกว่าคำพยากรณ์ของนายบาดอนบิ๊กบางอันก็ไม่ตรง แต่คือผมจะบอกอย่างนี้ฮะว่า คือเท่าที่ผมฟังคำพยากรณ์นายบาดอนบิ๊กเนี่ยเกี่ยวข้องกับธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลักษณะเห็นเหตุการณ์เหมือนเป็นละครน่ะ มันคล้ายๆกับพราหมณ์ในสมัยพุทธกาลน่ะนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะฮะมันมีพราหมณ์บางพวก มีฤทธิ์แบบนี้แหละเขาเรียกว่ามีญาณวิเศษนะที่สามารถรู้อนาคตได้แต่มันไม่ได้ละสามารถเห็นเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว มันเป็นเหตุเห็นเหตุการณ์เป็นภาพแบบภาพนิ่ง คุณนึกออกไหมคือมันจะมีคนที่มีญาณเข้มแข็งเนี่ยนะฮะเขาจะเห็นเป็นเหตุการณ์ภาพเคลื่อนไหวว่าคนนี้คุยกับคนนั้นคนนั้นคุยกับคนนี้พูดยังไงอะไรเงี้ยพวกนี้จะเป็นพวกอภิญญาขั้นสูง นะฮะ กับอีกพวกหนึ่งคือพวกที่มีอภิญญาแบบบางๆที่เห็นเป็นภาพนิ่งเป็นภาพนิ่งนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะบรรยายภาพเองนะเช่นกรณีของนายบาดอนบิ๊กเนี่ยผมว่าแกเห็นเป็นภาพนิ่งหมายความว่าเป็นภาพแบบ ไม่เคลื่อนไหวนะเป็นภาพแบบมีเฟรมเดียวอะแล้วคุณก็ อธิบายนะเขาจะพูดในลักษณะทำนองนี้ผมก็เลยจับจุดได้นะว่ามันเข้าข่ายเหมือน พวกพราหมณ์ในสมัยพุทธกาลที่มีฤทธิ์นะเขาก็มีฌานสมาบัติแล้วเขาก็เห็นภาพเหตุการณ์แต่เห็นเนี่ยเห็นแค่บางเสี้ยวบางตอนไม่ได้เห็นทั้งเรื่องหมายความว่าไม่เห็นตั้งแต่ต้นจนจบ เห็นแค่บางช่วงเช่นนะเห็นช่วงต้นวัยแต่ไม่เห็นปลายวัยไม่เห็นกลางวัยเหมือนที่ มีพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยนะฮะมาทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุใดหนอคนรักษาศีลตกนรกคนทำบาปได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย นะครับพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตอบนะจนพระอานนท์เนี่ยนะฮะ มาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ที่พราหมณ์พูดนั้นน่ะมีมันถูกต้องไหมพุทธเจ้าบอกพอรับฟังได้แล้วพระองค์ก็พออธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วทั้งเรื่องเนี่ยไอ้คนที่รักษาศีลเนี่ยมันมารักษาศีลตอนมันแก่แล้วไอ้ตอนมันหนุ่มๆเนี่ยมันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันตั้งแต่เกิดยันจนปลายชีวิตมาได้ฟังธรรมก็เลยรักษาศีลพอรักษาศีลเสร็จเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ให้ผลไงกรรมเก่ามันทำมาหนาเกินก็เลยตกนรกก่อนนะฮะหลังจากนั้นถึงจะไปสวรรค์ที่หลัง อีกคนนึงเนี่ยนะฮะ มาทำกรรมชั่วในช่วงท้ายนะแต่ต้นวัยเนี่ยทำกุศลมากนะก็เลยขึ้นสวรรค์พาพวกนี้เห็นเฉพาะช่วงปลายแต่ช่วงต้นไม่เห็นแล้วก็พยากรณ์ไปว่านะฮะรักษาศีลไม่ได้ผลนะทำก็ยังไปตกนรกอยู่คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ยังไปขึ้นสวรรค์อยู่โดยไม่เห็นทั้งเรื่องอ่ะเหมือนกันฮะ บาดอนบิ๊กเนี่ยอธิบายภาพที่มันค่อนข้างที่จะตรงในอยู่3เรื่องนะคือส่วนตรงมันก็มีส่วนไม่ตรงมันก็มีเหมือนผมนะผมอ่ะพยากรณ์มันก็มีทั้งตรงและไม่ตรงมันอยู่ที่การวิเคราะห์นะคือตัวนายบาดอนบิ๊กเนี่ยเขาพยากรณ์ในสิ่งที่มันไม่มีคนบนโลกนี้เห็น คือกรณีที่ทรัมป์เนี่ยถูกยิงที่หูเนี่ยนะถามว่ามีหมอดูคนไหนในโลกนี้เห็นนะผมก็ยังไม่เห็นนะขนาดผมก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่นายบาดอนบิ๊กเห็นภาพเหตุการณ์นี้คือมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็คือตัวเขาแต่มันเป็นตัวเขาอีกเวอร์ชั่นหนึ่งในอนาคตที่เห็น แล้วมันเชื่อมกันนะไม่ใช่เชื่อมจิตนะมันเชื่อมกันมันเหมือนเดจาวูอะที่คุณเห็นอนาคตอะมันเชื่อมกันระยะของเขาเนี่ยประมาณ3เดือนเท่าที่ดูนะคือเขาล่วงหน้า3เดือนเสมอฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเขาเนี่ยมีระยะการหยั่งรู้เนี่ยนะฮะประมาณ3เดือนเป็นอย่างต่ำแล้วคำพยากรณ์หลังจากนั้น3เดือนก็ตรงนะฮะแต่มันก็มีคำพยากรณ์เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ตัว XRP ถึง 10,000 เนี่ยอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะแต่อย่างที่บอกอะถ้า XRP ถึง 10,000 จริงเนี่ยทุกเหรียญมันขึ้นหมดละฮะเพราะอะไรเพราะว่าขนาด XRP เนี่ยมี Market ขนาดนั้นเนี่ย Bitcoin Ethereum Solana Doge ลูนงลูน่าชิบงชิบะเนี่ยนะฮะมันคงขึ้นกระเจิดกระเจิงหมดนะฮะเพราะว่า Market ของ XRP มันเพิ่มมันก็ต้องดันทุกอันน่ะมันไม่ได้เฉพาะขึ้นเหรียญเดียวหรอก นึกออกไหมคือมันก็เหมือนวิกฤต ต้มยำกุ้งนะถ้าใครจำได้ในวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะฮะเราตรึงดอกอัตราแลกเปลี่ยนไว้ที่25 บาทแล้วก็ปรับลอยตัวมาถึง56 บาทใช่ไหมมันทำให้ของแพงขึ้นมันก็แพงทั้งหมดเลยนะทุกอย่างในประเทศเรามันก็แพงไปหมดเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นนะถ้า XRP ถึง 10,000 ดังที่นายบาดอนบิ๊กกล่าวนะฮะมันก็แพงทุกเหรียญแหละครับมันก็ขึ้นไปหมดละทองคงทองคำนะรถลาบ้านช่องทุกอย่างมันก็พากันแพงกันเป็น รูดไปหมด แต่สิ่งหนึ่งซึ่งคุณจะได้เท่าเดิมคือเงินเดือน มันก็เลยทำให้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยยิ่งทำงานเนี่ยนะก็ยิ่งแข่งกับไอตัวเงินเฟ้อไม่ได้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเรารับเงินเดือนเท่าเดิมนะฮะแต่ข้าวของมันแพงขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อฉะนั้นเนี่ยเราวิ่งแข่งกับไออัตราเงินเฟ้อไม่ไหวนะฮะมันก็เลยทำให้ว่าทำไม ขยันทำงานแทบตายได้รับเงินเดือนตรงเดือนแต่ทำไมยิ่งเป็นหนี้เพราะเงินเฟ้อมันเพิ่ม อัตราค่าครองชีพมันวิ่งตามไม่ทันนะฮะเงินเดือนมันวิ่งตามไม่ทันพอวิ่งตามไม่ทันมันก็เลยกลายเป็นหนี้ซ้ำซากไม่หมดหนี้สักทีนะใช้หนี้ยันเกษียณเกษียณแล้วก็ยังเป็นหนี้อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อในสินทรัพย์เนี่ยอย่างบางคนก็ลงทุนในทองคำในหุ้นในที่ดินแล้วแต่นะฮะตามเหตุตามปัจจัยหรือบางคนก็ลงทุนในคริปโตนะตามเหตุตามปัจจัยคุณก็จะอาจจะชนะไอ้ตัวเงินเฟ้อมันได้นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ผมยังไม่ได้ฟังในรายละเอียดนะฮะแต่มีคนกล่าว แต่ผมลองถาม AI และ AI ก็ไม่ได้มีการพูดถึงกรณีนี้อยู่ในคลิปวิดีโอนะฉะนั้นอันนี้ฟังหูไว้หูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณให้จงหนักนะปั่นจักรยานเยอะๆนะจะได้ออกกำลังกายใช่ไหม อีกประเด็นหนึ่งคุณอีริกนะฮะของบูมเบิร์กนะแกก็บอกว่า ไอเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นฤดูกาลของคริปโตนะฮะ ETF มาถึงอย่างเป็นทางการแล้วนะคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ มีการแจ้งเตือนการฉ้อโกงอาจแอบอ้าง SEC หรือเจ้าหน้าที่หรืออะไรบนโซเชียลนี้เนี่ยพอมีการแจ้งเตือนในลักษณะนี้เนี่ยนะฮะคุณอีริกเขาก็เลยบอกเลยว่านะฮะฤดูกาลมาแล้ว คือคำเตือนเนี่ยมันมักจะเกิดก่อนที่จะอนุมัติ คุณจำได้ไหมคุณจำได้ไหมก่อนที่อนุมัติ Bitcoin ETF คำเตือนพวกนี้มาก่อน พอมีคำเตือนตรงนี้มาปั๊บนะคริปโต ETF อนุมัติ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำเตือนมักมาก่อนเสมอเหมือนเวลาคุณดูหนังอ่ะมันจะมีคำเตือนก่อนนะ พอมีคำเตือนเสร็จหลังจากนั้นหนังถึงจะฉายใช่ไหม คุณอีริกของบูมเบิร์กก็เลยบอกว่าพอคำเตือนมามันเริ่มมาแล้วนะพวกนี้เขาจะมี sense นะเขาจะมี sense ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอีริกบูมเบิร์กก็คงจะมองในทิศทางนั้น อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องการผ่านกฎหมายฮะก็จริงๆเนี่ยฝั่ง รีพับลิกันเนี่ยต้องการ 60 นะตอนนี้ขาดอีก 5 ก็คงจะต้องเจรจากันกว่าสำเร็จนะตอนนี้ก็ออก shutdown ไปแล้ว นะก็ shutdown ก็ชับไปฮะนะอีกอันนึงฮะยินดีกับคนที่ถือ Sui กับ Polkadot นะตอนนี้21 แชร์นะได้จดตัวย่อนะฮะขึ้นแพลตฟอร์ม DTCC แล้วนะก็มี Sui ETF แล้วก็ Polkadot ETF ผมว่าอาจจะมาเร็วๆนี้แหละนะเพราะว่าตัวยย่อเริ่มขึ้นละ อ่ะอันนี้ก็เรื่อง government shutdown นะผมก็เลยบอกนะฮะว่า ก็ดูไปนะมันก็เลยทำให้ Bitcoin ตอนนี้พุ่งขึ้นไป 116,000 ดอลลาร์สหรัฐนะแต่ก่อนหน้านั้นเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยขึ้นไป 115,000 นะฮะส่วน โดนทรัมป์จูเนียร์นะก็พูดถึงบอกว่าไอ้ตัวคริปโตเนี่ยนะฮะจะช่วยเหลือ ดอลลาร์ก็ว่ากันไปนะฮะส่วนทรัมป์ซับนะอันนี้ก็เป็นบริษัทของทรัมป์นะทรัมป์ซับมีเดียนะก็ได้มีการลงทุนใน Doge นะว่ากันไปนะอันนี้อีกประเด็นหนึ่งอันนี้เป็นปริมาณการเผาลูน่าซีนะเผานะเผาน้อยแต่เผานะส่วนเปเป้ฮะอันนี้ก็เป็นการกาวฮะ ต้องบอกเลยนะฮะทำ pattern สามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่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  ทุกเหรียญน่ะมันชอบทำสามเหลี่ยมใหญ่แต่ก่อนมันจะสามเหลี่ยมใหญ่มันจะออกข้างจนน่าเบื่อคุณดูนะเปเป้เนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่มาซื้อไอ้ตอนมันขึ้นแล้วไอ้ตอนที่มันออกข้างแบบเนี้ยคนไม่ค่อยสนใจ ไอ้เหรียญแบบนี้ที่มัน FOMO ในช่วงแรกแล้วออกข้างนี่ก็1เหรียญทรัมป์แต่เหรียญทรัมป์ก็ราคาแพงไป เปเป้นะตอนนี้เหรียญที่ออกข้างก็มีชิบะลูน่าอันนี้เท่าที่เห็นนะคุณก็ไปหาเอา ชิบะลูน่าออกข้างนะออกข้างจนน่าเบื่อ นะฮะบางทีเรามองว่าออกข้างเนี่ยจะพุ่งมาอะไรคืออารมณ์เนี่ยเหมือน XRP อ่ะ XRP เนี่ยถ้าไม่พุ่งเราก็มองไม่ออกใช่ไหมว่ามันออกข้างจนพุ่งแต่ไอ้ตอนมันออกข้างเนี่ยเราก็จะบอกว่า XRP มันน่าเบื่อใช่ไหมแต่ไอ้ตอนมันน่าเบื่อเนี่ยเราไม่ซื้อเพราะเราคิดว่ามันยังไม่พุ่งผลสุดท้ายมันก็พุ่งหนีเราอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า เหรียญเนี่ยนะฮะ มันจะมีอารมณ์แบบนี้นะผมเคยได้ยินหลายคนพูดแล้ว คือพอเหรียญออกข้างเราถือจนน่าเบื่อเราเลยขายเหรียญออกข้างเนี่ยไปเข้าเหรียญซิ่ง นะผลสุดท้ายไปติดดอยที่เหรียญซิ่งจะกลับมาเหรียญที่ตัวเองเคยซื้อก็กลับมาไม่ทันเพราะไอ้เหรียญที่มันออกข้างมันดันผ่าวิ่งขึ้นไปเสียแล้ว หมายความว่าพอคุณขายปั๊บมันขึ้นใช่ไหมพอคุณไปกระโดดเข้าอีกเหรียญหนึ่งคุณไปดอยเหรียญนั้นแทนไอ้คนนั้นเฮโลมาเข้าอะไรฮะมาเข้าไอ้เหรียญที่มันออกข้างที่คุณเพิ่งขายไป มันเลยกลายเป็นวนซ้ำซากเป็นติดดอยวนซ้ำซากนะฉะนั้นเนี่ย ซื้อแล้วใจต้องนิ่งถ้าซื้อราคาต่ำใจต้องนิ่งถ้าใจนิ่งนะฮะแล้วทนไหวเนี่ยไม่ต่างอะไรจาก XRP อ่ะ XRP ออกข้างมา7ปีอ่ะ มันทนมา7ปีนะกว่ามันจะขึ้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ออกข้างมา7ปีเนี่ยผมมองว่าไม่ต่างอะไรจาก Luna C ออกข้างมา3ปีใช่ไหม ไอ้ XRP ออกข้าง7ปี Luna C ออกข้าง3ปีผมว่า Luna C ยังน้อยกว่านะชิบะก็3ปี Luna C 3ปีฉะนั้นก็ดูกันต่อไปสำหรับ2เหรียญนี้นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะ คือตอนแรกเนี่ยผมได้ยินว่ามี CTO ของ Ripple ลาออกนะฮะผมก็ตกใจว่าเอ๊ะคุณCEO ของ Ripple นี่ลาออกเหรอจริงๆก็คือตาคนนี้ คือถ้าคนนี้ลาออกก็ช่างเถอะนะผมก็พูดแค่นี้แหละ คือถ้าเกิดเป็น CEO ที่นะฮะ สนิทสนมกับทรัมป์เนี่ยลาออกอันนี้เรื่องใหญ่ นะแต่ถ้าคนนี้ลาออกก็แล้วไปนะก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูไปนะอันนี้ก็เป็นการประกาศลาออกของคุณเดวิดนะ อ่ะว่ากันไปนะใครจะลาออกก็ช่างมันแต่อย่าเป็นคนนั้นแล้วกันนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ